สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอ ชาแนลค่ะ ส่งย่าอุ้มกับขอนไม้ กลับบ้านเรียบร้อยนะคะ ก็ก็ถือโอกาสแวะเอา รถ มาล้างและก็ดูดฝุ่นนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกและก็อาจใช้งานนานพอสมควร สิบ วันนะคะ ไม่ได้เคยได้ล้างเลย พอมาถึงที่ตรงนี้นะคะ เห็นสวนหย่อมข้าง ข้างที่เขาล้างนะคะ แต่อยู่ในบริในบริเวณที่เขาล้างเนี่ยค่ะ เขาทำสวนไว้นะคะ ก็เห็นแล้วก็เลยถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูนะคะ เพื่อ ให้ได้สบายหูสบายตาเนาะ <laughs> เอฟ ซี ลุงป้าทุกๆท่าน คิดถึงทุกๆท่านนะคะ คิดถึงจริงค่ะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็เอาเสียงเนาะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนี้ให้ดูนะคะ พันไม้น่าจะเป็นว่านเนาะ ล้วนแต่มีความหมายนะคะ ก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ทราบ จะว่าอะไรดีอะ คุณสมบัตินะคะ แต่ มั่นใจว่าน่าจะเป็นว่านที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ เสริมสิริ มงคลให้กับตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ร้านก็เต็มเลยนะคะพี่น้อง อ่าฮะ เนี่ยก็ถ่ายให้ดูนะคะ เป็นมุม สวยๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เยอะนะ ต้นไม้เขาเยอะเนี่ยค่ะ มี <laughs> น้ำพุน้อยด้วยนะคะ อ่า รู้สึกแบบ อยู่ในเมฆหมอกอะไรประมาณนั้นนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เนี่ยค่ะ เขาปลูกไว้นะคะ ใส่กระถาง ดูสวยงามค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มีหลายพันธุ์มากเลยอ่ะ อืม มีหลายพันธุ์นะ เนี่ยดูสิ เนี่ยต้นเล็กๆเนี่ย สวยงามค่ะพี่น้อง เนี่ยก็ทำไว้เยอะเลย อ่า ฟังเสียงกอแล้วกันนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ไม่มีเสียงขอนไม้กับยาอุ้มแล้วนะ เนื่องจากว่าเดินทางกลับบ้านไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็คงอยู่บนรถนะคะ อยู่ระหว่างการเดินทาง พอดีก็แวะมา อ่า เอารถมาล้างแล้วก็ดูดฝุ่นก็เลยมาถือโอกาสนะคะ ถ่ายรูป เก็บคลิปนะคะ เล็กๆน้อยๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูนะคะ ที่คิดถึงกันทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงป้า ขอบคุณ เอฟ ซี ช่องกอ ชาแนล ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กอมาตลอดนะคะ ก็คิดถึงทุกๆคนเลย อ่าฮะ ก็ขอนไม้กับย่าอุ้มกลับไปแล้ว ยังไม่รู้ว่าตัวเองอะ <laughs> หมายถึงกอ ชาแนล เองเนี่ยนะคะ จะขึ้นไลฟ์ด้วยตัวเองได้ไหมนะคะ เนื่องจากว่า ขาดความมั่นใจอยู่นะกอ <laughs> ยังไงถ้าวันไหนกอได้ลองขึ้นไลฟ์ก็อย่าลืม เอฟ ซี นะคะ ช่วยมาเป็นกำลังใจให้กอช่วงไลฟ์สดด้วยนะคะ นะวันนี้ก็เลยเก็บคลิปนะคะ เอาเสียงไปก่อนเนาะ <laughs> ยังไงก็ดูย้อนหลังให้กอด้วยนะคะ เนี่ยค่ะกอถ่าย ว่านที่เขาปลูกไว้นะคะ เยอะเลยนะคะ เนี่ยดูสิเต็มเลยพี่น้องเขา ทำก็ดูดีนะ ตกแต่งไว้ให้แบบนั่งพักนะคะ รอรถนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยค่ะ ดูสวยงามนะ เนี่ย เนี่ยบรรยากาศนะคะ สวยดีค่ะพี่น้อง เนี่ยก็กำลังทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีประตูเข้าด้วย นะคะ เป็นสวนนะคะ แม่นินการ์เด้นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี ร้านกาแฟเล็กๆนะคะ เนี่ย มีต้นไม้ สวยดีเนาะ นี่ต้นมะขามป้อมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะพี่น้อง เห็นใบ หรือว่าจะเป็นพันย่อลงมาเนี่ย เหมือน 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 เหมือนเนี่ย จะว่าต้นโพก็ไม่แน่ใจนะคะพี่น้อง เนี่ยใบ เขาไม่ได้ติดชื่อไว้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะ มีซุ้มนั่งนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านนะคะ ก็จะเป็นที่ล้างรถวันนี้ฝนตกแล้วก็ยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะคะ จะอยู่ในซอยของ อ๋อ ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าอยู่ในตัวเมืองมุกดาหารเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นมีที่พักด้วยนะคะ แม่นินเพลสนะคะ เป็นรายเดือน มั่นใจว่าประมาณนั้น แล้วก็จะมีขายของที่ระลึกนะคะ เนี่ยค่ะ ขายของที่ระลึกของแม่นินนะคะ โดยตรงนะคะ มีล้างอัดฉีดแม่นินคาแคร์ ธุรกิจหลายอย่างนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เจ้าของอยู่ไหนเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ทำสดใหม่ทุกวันนะคะ ภายใต้แบรนด์แม่นินหมูยอมุกดาหารนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตแล้วนะคะ พยักหน้าให้แล้วเนี่ยค่ะ มีสินค้าหลายอย่างนะคะ หมูยอเนี่ยค่ะ แหนม เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ของฝากมุกดาหารเนาะ เนี่ยค่ะ ของแม่นินนะคะ ก่อนอะคือไม่ได้ซื้อฝากย่าอุ้มกับขอนไม้เลย เนื่องจากว่าของกระเป๋าเต็มนะคะ เนี่ยค่ะ มี ขนมจีนนะคะ สมุนไพรอบแห้งเนี่ยมีน้ำพริกนะคะ ก็มีทั้งปลาป่นน้ำพริกแมงดา น้ำพริก แจ่วบองนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ถ่ายให้ดูนี่ไม่รู้ว่าจะติดแดงหรือเปล่าเนาะ <laughs> เนื่องจากว่าเป็นตัวผลิตภัณฑ์นะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้าติดแดงก็คงได้ลบนะคะ พี่น้องมือใหม่นะ เหมือนกับทำไปศึกษาไปอะค่ะ เก็บคลิปให้พี่น้องอได้ดูนะคะ ได้หายคิดถึงกัน ก็ได้คุยในคลิปก็เหมือนกับว่าได้คุยกับพี่น้องไปด้วย พี่น้องที่มาดูคลิปให้กอนะคะ ก็เหมือนกับได้คุยกับกอไปด้วยเช่นกันนะคะ ได้ยินเสียงก็ ไม่ได้ห่างไกลกันแหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมใครที่เข้ามาดูดูโฆษณา แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกอ ชาแนล ฝากกดติดตามกอ ชาแนล ด้วยนะคะ ช่วยดันให้ถึง สามพัน ซับด้วยค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กอ ชาแนล นะคะ ยังไงคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ